จังหวัดภูเก็ตกันบ้างครับท่ามกลางความกังวลจากปัญหาคลื่นซัดเซาะชายหาดที่หาดทรายแก้วนะครับน้องดิบิน
อืมค่ะ
จังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็มีการสร้างรั้วดักทรายนะเพื่อป้องกันถนนทรายสำคัญจากการพังทลายของทรายนะครับดำเนินการแก้ไขแล้วนะเรามาเล่นะครับจังหวัดภูเก็ตเดินหน้าโครงการสร้างรั้วดักทรายครับบริเวณหาดทรายแก้วตำบลไม้ข้าวอำเภอท่าล่างเพื่อป้องกันปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งอย่างรุนแรงครับซึ่งเคยพ้นส่งผลกระทบต่อแนวชายหาดที่ถูกคลื่นซัดกัดเซาะนะครับถนนสายหลักที่ใช้เดินทางจากภูเก็ตนะครับนะเดินทางเข้าออกภูเก็ตนี่แหละเลือระยะเพียงห้าสิบเมตรแหละจากเดิมนี่ประมาณสามสี่ร้อยเมตรลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะโดยระยะโครงการดำเนินการไปแล้วห้าร้อยเมตรนะครับขณะนี้คืบหน้ากว่าร้อยละแปดสิบครับและก็เตรียมขยายในระยะที่สองเพิ่มอีก
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ
อ่ารั้วไม้ดักทรายดังกล่าวก็เป็นโครงสร้างไม้ไผ่แบบขู่ขนานซิกแซกค่ะออกแบบให้กรองตะกอน ตะกอนทรายที่ถูกคลื่นพัดมาเนี่ยสะสมกลายเป็นเนินทรายธรรมชาติก็ช่วยลดแรงกระแทกจากคลื่นพร้อมทั้งปลูกพร้อมทางปลูกพืชพันธุ์ท้องถิ่นริมชายหาดอย่างเช่นมีผักบุ้งทะเลจิกทะเลเตยทะเลรักทะเลและก็อู้กวางเพื่อให้ระบบรากนี่ช่วยยึดทรายไว้ตามแนวชายหาดค่ะโดยนายศิริวัฒน์สืบสายค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาถก็บอกว่าโครงการเนี้ยใช้งบประมาณจากเงินอุทยานแห่งชาติประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ ล้านกว่าบาทนะก็เป็นเงินงบเฉพาะพื้นที่วิกฤตในเขตอุทยานค่ะวางเป้าหมายแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ได้มีการนำเสนอโครงการระยะที่สองค่ะเพิ่มเติมชายอีกประมาณอีก ห้า ล้านกว่าบาทค่ะเพื่อดำเนินการรั้วดักทรายอีกสองแนวระยะทางแนวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
ครับจากการลงพื้นที่ติดตามพ้นพบว่าบริเวณที่เคยมีปัญหาคลื่นกัดกัดเซาะรุนแรงนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่มีสัญญาณการกัดเซาะเกิดขึ้นอีกแม้ว่าในช่วงคลื่นลมแรงนะครับทรายก็เริ่มตับต้มเกิดเป็นเนินสูงเกือบเท้ารัวไม้แล้วนะครับต้นไม้ที่เคยมีแนวโน้มจะล้มลงคลื่นก็ยังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยแล้วนะครับถือเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับในการฟื้นฟูนะโอ้นี่กันได้นะน้องนิบินนะ
อืมค่ะ
ผลการศึกษาระบุว่าทรายแก้วนะครับเป็นพื้นที่ที่มีการกัดเซาะมาที่สุดนะครับของอุทยานสิรินาถโดยมีแนวราบนะครับทุกกัดเซาะถึง เจ็ดจุดสามห้า เมตรนะครับและก็แนวดิ่งเนี่ยลึกถึงสองเมตรว่าใช้ลักมาจากกระแสน้ำและก็คลื่นที่พัดตะกอนออกไปนะครับทำให้ชายหาดเปลี่ยนแปลง
อืม
เนินเนินลาดกลายเป็นโคเรนาผาทรายนะครับและก็ต้นทุนลมใต้นั่นเองครับโอ้นี่ต้องฟื้นนะ
หน้าผ้าทราย อ่า รั้วดักทรายนะ
เนี่ยเกือบมาถึงนนทรายลักแล้วนะกัดมาเรื่อยกัดมาเรื่อยนะครับ
ค่ะ